ถ้ามาเที่ยวเขาใหญ่แล้วกำลังมองหาที่พักที่เดินทางสะดวกใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวเยอะๆต้องแนะนำที่นี่เลยค่ะ Hillside Residence Khaoyai สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพักผ่อนหย่อนใจกันที่ปากช่องบริเวณโรงแรมเนี่ยบรรยากาศดีเงียบสงบราคาเริ่มต้นเพียงแค่สองแบงค์เทานิดๆเท่านั้นเองมาในห้องกว้างมากค่ะทุกคนมีโซนมินิบาร์ที่เราสามารถนั่งทานอาหารตรงนี้ด้วยห้องน้ำกว้างมีพื้นที่โซนแห้งแล้วก็โซนเปียกชัดเจนเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะแล้วระเบียงห้องน้ำมองไปมีแต่ต้นไม้สีเขียวใครที่ชอบออกกำลังกายที่นี่เขาก็จะมีฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำแบบนี้ด้วยตอนเช้าๆเขาก็จะมีรถกอล์ฟพาเราไปห้องอาหารต้องบอกเลยว่าห้องอาหารนี้โอ้โหรายอาหารเยอะมากค่ะทุกคนเครื่องดื่มของเขามีให้เลือกหลากหลายแบบแล้วก็มีปาท่องโก๋ด้วยอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะค่ะแอมเดินหลายรอบเลยค่ะทุกคนเพราะว่าแต่ละอย่างน่าทานมากๆส่วนโซนด้านนี้นะคะเขาจะมีพี่ๆเนี่ยคอยยืนทอดไข่แล้วก็ทำไข่คนแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวให้เราทานด้วยนะคะก็จะมีโซนสลัดบาร์แล้วก็ผลไม้ด้วยค่ะทุกคนต้องบอกว่าอากาศที่นี่ตอนเช้านี่ดีมากๆค่ะแล้วในโซนบริเวณโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีโซนผ่อนคลายด้วยนะคะทุกคนใครที่ชอบแช่บ่อออนเซ็นเนี่ยต้องถูกใจที่นี่แน่นอนก็สามารถเข้าไปใช้บริการเพิ่มเติมของที่นี่ได้ค่ะที่พักเขาใหญ่ราคาย่อมเยาบรรยากาศดีๆต้องที่นี่เลยค่ะ
บริ เข้า ห้อง เรียก แล้ว ตอน เครื่อง ไล ส่วน แล้ว แล้ว เรา ที่
Hillside Residence Khaoyai